ร้านบ๊ะจ่างเริ่มงานแต่เช้าตรู่ ออเดอร์เยอะมาก ยุ่งมาก ทำงานไม่หยุด
猪肉涨了40%啊，咸蛋大概
เถ้าแก่บอกว่าเนื้อหมูปรับราคาเพิ่ม 40% ไข่เค็ม 10-20% กำไรน้อยลง
这薄利多销，就去年涨过了，今年涨之后就是先能撑就撑。
ปีที่แล้วปรับราคาไปแล้ว ปีนี้จึงยืนหยัดราคาเดิม เป็นการช่วยเหลือผู้บริโภค เถ้าแก่บอกด้วยว่าเตรียมไว้ 50 พวง ไม่พอขาย ขายหมดจะเก็บแผงแล้ว แต่ยังมีลูกค้าต้องการซื้อ เทศกาลบ๊ะจ่างใกล้มาถึงแล้ว หลายคนเริ่มสั่งจอง ปีนี้วัตถุดิบขึ้นราคา บ๊ะจ่างปรับราคาเพิ่มตาม เถ้าแก่บอกว่ามีแบบราคา 40 30 70 ใส่หอยกันเป้ยราคา 135 เหรียญไต้หวัน
有40块的，有30，也有70。
ปีนี้ปรับเพิ่มลูกละ 5 เหรียญไต้หวันเนื่องจากสิ่งของต่างๆขึ้นราคา
对啊，我们包干贝的就卖130 这样。今年哦多涨5块钱，
รวมทั้งไข่เค็ม
因为东西都真的蛮贵的，咸鸭蛋也涨，啊饲料，然后什么粽叶啊，那个都涨。
บ๊ะจ่างแต่ละลูกวัตถุดิบส่วนผสม ใบไผ่เชือกล้วนปรับเพิ่มราคา ภาคใต้ขายเฉลี่ยลูกละ 50 เหรียญไต้หวัน ถ้าอยากกินดีหน่อย ราคาทะลุ 100 เหรียญไต้หวันทั้งนั้น ในการสำรวจตลาดที่เขตซันฟง เถ้าแก่ขายไข่เค็มบอกว่า
饲料起的，我无共起，
ของเรายังไม่ปรับราคาขายลูกละ 10-11 เหรียญไต้หวัน
彼外口拢卖到10块半、11 块也有。
ส่วนชาวบ้านบอกว่าราคาไม่ต่างกันมาก ปีที่แล้วไข่เค็มลูกละ 7 เหรียญไต้หวัน ปีนี้ 9 เหรียญไต้หวัน เทศกาลบ๊ะจ่างปีนี้วัตถุดิบส่วนผสมขึ้นราคาทุกอย่าง รวมกันปรับเพิ่มไม่น้อย ผู้บริโภคต้องรับภาระเพิ่มขึ้น แสงชัย กิตติภูมิวงศ์ RTI ไต้หวัน